ว้ายว้ายมาแล้ว
เก
เกลได้ไหม มีแอลโมมาด้วยนะ
เกลบอกไม่เอาละสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่ด้วยนะ
เกล
เกล
เกลไม่เอาอ่ะ
เอ อทำไงอะพี่พี
ไม่เป็นไรเกล
เอาไหมคะ เอาไหมคะ
เอาไหมคะ
ว้าย
อ้า
ว้ายพี่พีใกล้ใกล้ใกล้ๆ
เกลใส่เสื้อด้วยไหม เสื้อสีไหนสีเหลือง
เอาไปใส่ที่บ้านด้วยหนึ่งตัว
เอออะน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักเกินนะ
เกลทำเป็น
เกลรู้คู่ต่อสู้ละเกลเห็นคู่
เกลเกล
เกลเกล
ต่อสู้ เกลเห็นคู่ต่อสู้
เกลไม่ยอมปะ
เกลจะยอมแพ้แบบนี้ไม่ได้
เกล
เป็น
กูไม่เป็น
เออ
กูไม่เป็น
โอ้ไม่เป็น
พี่พี่บอกกูไม่เป็น
มันต้องโผล่ไปทางนี้
ได้
เกลเราพี่พี่พีด้วยอ่า
เดี๋ยวร้องนะ
เอาไปกี่มา
ไปไปขี่ม้าไปขี่ม้า
ได้ละ
อีกมาไม่ถึงไม่ถึง
อ๋อขี่ม้าตรงนี้พี่โอ้มาที่ไหน
พี่พีพีวันนี้เตรียมมาทุกเม็ดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ฮะ
มาเตรียมเอลโมมาจากที่บ้าน
เตรียมทำคะแนนสุดๆ
ปาเกล
เกลมากเลยอ่ะ
กี่กิโลนะ
สิบเจ็ดแล้ว
กิโลเท่านั้น ไม่ไหวแล้วเหนื่อย
พี่พี่พี่กลัวกลัวน้องหล่นใส่เสื้อสีเดียวกันเลยนะคะเนี่ย
อะไรอะไรอะไร
เอาเลยทำแล้วทำ